ว้าว ทุเรียนภูใหญ่มากค่ะ
เอาอันนี้เลย ค่ะ เอาเอาหมดเลย ขายยังไงคะ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ตัวเองของเขาห้าเก้าเก้าแพ็คหนึ่งยังไม่ได้
นี่แข็งแข็งใช่ไหม
บรรยากาศการซื้อขายทุเรียนนะคะ
นี่ไหม
คนเยอะมากนะคะ วันเสาร์ค่ะวันนี้ อันนี้แพ็คเท่าไหร่นะคะ
เป็นแค่ของมันค่ะ อ๋อนี่แข็งใช่ไหม โอเค เอาไหมคะเอา
เท่าไหร่นะคะแพ็คนี้
เขาบอกเจ็ดร้อย มังคุดมีไหมมังคุดไม่มีเนาะวันเนี้ย มังคุดมีไหมนี่ที่ไหนมังคุด มังคุดที่ไหน ต่อต่อคิวมังคุดนะมีเหรอมังคุดมังคุดมีไหมวันนี้ มังคุดมีไหม อ๋อเหรอคะอันนี้ไปจ่ายตังค์ตรงไหนคะเชิญไปตรงไหน ที่ป้าป้าอ๋อ
แพ็คละเจ็ดร้อยเหรอลูกเมื่อกี้ ค่ะ เจ็ดร้อยค่ะ แพ็คเมื่อกี้นะคะ ขายทั้งยกลูก ทั้งปอกให้ทำเป็นแพ็คนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ จัดสวยงามค่ะในแพ็ค
ของแม่เขาเอาโลนึงพอดีกิน แต่ว่าขอแบบว่าใหญ่ใหญ่นิดนึงนะ
ดูวิธีการปอกนะคะ การปอกการห่อสวยงาม อันนี้หมอนใช่ไหม
หมอนค่ะ
หมอนใช่ไหมคะกิโลเท่าไหร่
ห้าเก้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าแล้วอันนั้นอะไร
หมอนทองนะคะ
กล่องเท่าไหร่คะ แม่โลละห้าเก้าเก้าใช่ค่ะแกะ
กิโลละห้าเก้าเก้า
แล้วแต่เราจะเอา
กิโลละห้าร้อยเก้าเก้า
แล้วแต่เราจะเอา แล้วแต่เราจะเอาค่ะ
ลูกค้าสอบถามราคานะคะ ทุเรียนก็ยังเยอะนะคะกองเยอะเลย คนเยอะมากค่ะ รุมทุเรียนนะคะ
โอ้ย
เราก็เดินมาดูเจ๊มด <laughs> เหมือนเดิมนะคะ สิบลูกแถมลูกหนึ่งนะคะ
จะไปปอกเอง
เจ๊มดขายสิบลูก แถมลูกหนึ่งนะคะวันนี้ ลูกค้าก็มุงกันอยู่
เอาลูกพร้อมกินนะคะ ไม่ทันคนไม่พอคนไม่พอ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ